เบื่อมากครับ ไฟล์หมดอายุตลอดเวลาเลย เวลาเราแชร์ไฟล์ใน ไลน์ เราจะกลับมาเปิดอีกครั้ง ไฟล์หมดอายุ แต่ก่อนไปดูนะครับ อย่าลืมกด save กดหัวใจกันด้วยนะครับ ไปดูกันครับ วิธีการทำครับ ผมจะแนะนำเครื่องมือที่ชื่อว่า Google Drive ครับ กดตรงสี่เหลี่ยมตรง Google นะครับ แล้วเข้าคำว่า Drive พอเข้าคำว่า Drive เสร็จปั๊บเนี่ย คุณจะเจอหน้าแรกของ Google Drive ครับ เรามารู้จักกันดีกว่าว่า Google Drive เนี่ยจริงๆ มันสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่งเลยครับ พอเรากดใหม่เนี่ย มันสามารถให้เราสร้างสิ่งที่เรียกว่า Google Docs เหมือน Microsoft Word เลย หรือถ้าเกิดสมมุติกดชีตครับ ตรงนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือน Excel เลย แต่ทำงานบนโลกออนไลน์ครับ เวลาเราจะส่งข้อมูล Excel ต่างๆ เนี่ยไม่จำเป็นต้องเซฟเลย วิธีการทำครับ มันกดแค่คำว่าแชร์ครับ อ่ากดแชร์นะ จากนั้นมันจะให้ตั้งชื่อของไฟล์นี้ มันจะบอกว่าชีตนี้เนี่ยจะแชร์ไปกับใครบ้าง อันดับแรกก่อนคือจำกัด ปกติแล้วใครก็จะไม่สามารถเข้าชีตนี้ได้ หรือว่าทุกคนที่มีลิงก์ คนที่มี ยู อาร์ แอล เนี้ยครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง อ่านได้อย่างเดียว สอง แสดงความคิดเห็น สาม แก้ไขไฟล์นี้ร่วมกันกับเราได้ อ่า ผมจะบอกว่าทุกคนที่มีลิงก์นี้จากผมเนี่ยสามารถแก้ไขได้ กดคัดลอกลิงก์ครับ เสร็จสิ้น ทีนี้ครับแทนที่จะต้องส่งไฟล์พวกนี้ครับไปให้คนเหล่านี้ เราก็วางลิงก์นี้เข้าไปแล้วกด enter เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเหล่านี้เข้าลิงก์นี้มาได้ เขาก็จะสามารถ edit ไฟล์ Excel หรือไฟล์ Google Sheet ไฟล์เดียวกันกับเราได้เลยทันทีแบบ real time และไม่จำเป็นต้องกลัวหมดอายุอีกต่อไป แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่ากลัวลิงก์หลุด วิธีการทำครับ กดแชร์ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ทุกคนที่มีลิงก์กดจำกัดครับ เปลี่ยนไป แต่เราเพิ่มตรงข้างบนแทนครับ เราใส่อีเมลเข้าไปเลย เช่นอีเมลของผม มันจะแปลว่าอีเมลนี้เท่านั้นที่จะแก้ไขไฟล์นี้ร่วมกันกับเราได้ ใช้งานได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย ผมเลิกใช้ Word เลิกใช้ Excel ไปนานแล้วนะครับ เพราะผมใช้ระบบออนไลน์แบบนี้แทนครับ คุณก็อย่าลืมนำไปประยุกต์ใช้กับ Office ของคุณนะครับ และตอนนี้ครับผมมีงานที่ชื่อว่า Thailand E-commerce Expo จัดวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมนี้ครับ คุณจะได้เรียนเทคนิคการตลาด การบริหารจัดการ หรือการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย หรือการสร้างยอดขายไปถึงร้อยล้าน อีกหลายๆเทคนิคเลย ที่สำคัญงานนี้คือฟรีครับ ถ้าสนใจนะครับ คุณพิมพ์สนใจมาใต้คอมเมนต์นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้คุณนะครับ แล้วเจอกันครับ